ไฟเซอร์เข็ม4เว้นระยะเข็ม3แค่1เดือนขณะนี้โลกโซเชียลได้มีการแชร์ข้อมูลบันทึกการฉีดวัคซีนโควิด -19 ของบุคคลปริศนาที่ถูกโพสต์โดยเพจดร์ดาร์กพบว่ามีการฉีดวัคซีนแล้วถึง4เข็มจากภาพนี้จะเห็นว่าบันทึกการฉีดวัคซีนโควิดตั้งแต่เข็มที่1ถึงเข็มที่4มีการระบุวันและสถานที่ฉีดวัคซีนอย่างชัดเจนของบุคคลรายนี้ นอกจากนี้จะเห็นว่าเข็มที่3กับเข็มที่4นั้นเว้นระยะห่างกันแค่1เดือนเท่านั้นโดยบุคคลรายนี้เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิดเข็มที่1และเข็มที่2เป็นซีโนแวคเมื่อวันที่25มีนาคม2564และ18เมษายน2564จากนั้นได้รับเข็มที่3เป็นแอสตราเซเนกาเมื่อวันที่17กรกฎาคม2564ที่ผ่านมาก่อนจะต่อด้วยเข็มที่4เป็นไฟเซอร์ เมื่อวันที่16สิงหาคม2564ที่ผ่านมานี่เองท่ามกลางคำถามที่ผุดออกมาจากโลกโซเชียลว่าได้ยังไงและมีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นอย่างดุเดือดทั้งนี้ต้องรอการชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้จากกระทรวงสาธารณาสุขว่าจริงหรือไม่กับการที่มีบุคคลได้ฉีดวัคซีนเข็มที่4แล้วแถมยังเป็นไฟเซอร์ในขณะที่อีกหลายสิบล้านคน ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่1ด้วยซ้ำอีกหนึ่งเรื่องราวของการฉีดวัคซีนเปิดอาการล่าสุดยายวัย70ปีหลังฉีดวัคซีนวันเดียว2เข็มจากกรณีคุณยายสมหวังจูกูลวัย70ปีหลังพัดหลงกับลูกในสนามฉีดวัคซีนที่สนามพุตบอลช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์สรุปได้ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาทีเดียว2เข็มรวดทั้งแขนซ้ายและแขนขวา โดยพบว่าก่อนหน้านี้คุณยายได้มีการฉีดวัคซีนเข็มที่1คือวัคซีนซีโนแวคมาแล้วต่อมานายแพทย์น,นพดลพิสนุวง์รองผู้อํานวยการโรงพยาบาลนางรองอําเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ได้เดินทางไปเยี่ยมคุณยายที่บ้านหลังฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาวันเดียว2เข็มรวดและได้ชี้แจงว่าเนื่องจากมีการประสานงานการผิดพลาดประกอบกับยายไม่รู้ว่าจะต้องฉีดครั้งละกี่เข็มทำให้หลายคน โดยเฉพาะญาติๆต่างเป็นห่วงอาการว่าหลังจากนี้จะมีอาการแทรกซ้อนหรือไม่ล่าสุดได้มีการรายงานว่าคุณยายสมหวังอายุ70ปียังมีอาการปกติไม่มีอาการแทรกซ้อนใดๆท่ามกลางการลุ้นระทึกของบุตรหลานว่าหลังจากนี้ยายจะมีอาการแทรกซ้อนหรือไม่มีความผิดปกติในร่างกายหรือไม่ซึ่งทางด้านนายแพทย์น,นพดลพิสนุวงรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลนางรองกล่าวว่า เบื้องต้นจากการตรวจสอบอาการหลังการฉีดวัคซีนได้4วันอาการของยายเหมือนกับคนฉีดวัคซีนทั่วไปคือมีการปวดเมื่อยเล็กน้อยและอาการได้หายเป็นปกติแล้วส่วนตัวเชื่อว่าไม่น่าจะมีอาการแทรกซ้อนขึ้นมาอีกทั้งนี้สืบเนื่องมาจากการตรวจสุขภาพของยายเป็นคนแข็งแรงอย่างไรก็ตามได้ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกลบ้านเข้ามาตรวจสอบอาการเป็นประจำทุกวันหากพบมีความผิดปกติ จะเร่งหาแนวทางแก้ไขต่อไปซึ่งทางด้านคุณยายสมหวังเปิดเผยว่าตอนนี้มีอาการเวียนศรีรษานิดหน่อยปวดเอวเวลาปวดก็กินยาพาราและยังใช้ชีวิตตามปกติยังไม่มีปัญหาอะไรแต่ก็มีช่วงสองวันแรกที่ฉีดคือมีอาการร้อนๆหนาวๆนอนหลับๆตื่นๆอยากขอบคุณญาติพี่น้องและทุกๆท่านที่แสดงความเป็นห่วงมาด้วยอย่างไรก็ตาม รองศาสตราจารย์นายแพทย์ทวีโชิพิทยาสุนนท์ผู้ทรงคุณวุฒิคณะกรรมาการโรคติดต่อแห่งชาติแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดต่อเผยถึงกรณีดังกล่าวว่าการรับวัคซีนแบบดับเบิลโดสจะให้ผู้ที่ได้รับวัคซีนมีภูมิคุ้มกันมากกว่าเดิมคล้ายกับการทานข้าวพร้อมกันสองจานในมื้อเดียวแต่ยังไม่เคยมีการศึกษาข้อมูลการรับวัคซีนในลักษณะน,นี้ทีเดียวจึงต้องติดตามอาการของคุณยายอย่างใกล้ชิดต่อไป ติดต่อลงโฆษณาได้ที่0880900800เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใครกด Subscribe กดเลยกดสิคะกดเลยค่ะ